อาจารย์คะถ้าเจอคนประเภทที่คบกันมาอยู่ดีๆแล้วหายไปและเหตุผลที่เขาบอกมาว่าเราดีเกินไปและก็ติดต่อไม่ได้คืออะไรครับ บางครั้งครับคุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเหตุผลที่ดีเกินไปของผู้ชายมันคืออะไรอันนี้คือความลับเนี่ยนะคือความลับของผู้ชายเลยนะครับผมจะเฉลยความลับนี้เหตุผลที่ผู้ชายบอกว่าเราดีเกินไปทั้งๆที่เราดีทุกอย่างหรือบางคนบอกว่าเราดีไม่พอหรือนู่นนี่นั่นทั้งๆที่เราดีทุกอย่างเนี่ยมีสิ่งหนึ่งครับเรื่องบนเตียงครับเรื่องบนเตียงเราไม่ได้เรื่องอันนี้เนี่ยเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลองหันไปดูครับวันนี้ถ้าผู้ชายบอกเราแบบนี้เรื่องบนเตียงเราไม่ได้เรื่องหรือเปล่าทุกวันนี้ครับความรักความสัมพันธ์มันไม่ใช่แค่การรู้ความรู้สึกอย่างเดียวมันไม่ใช่แค่การห่วงใยดูแลกันแต่เรื่องบนเตียงเนี่ยทำให้หลายคนหลายคู่พังมานักต่อนักแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะยังไม่ให้ความสำคัญกับมันอีกเลยอุ้ยไม่ได้หรอกเราเป็นผู้หญิงเราเป็นผู้หญิงเราเป็นกุลสตรีจะให้เราไปศึกษาเรื่องเพศสัมพันธ์ได้อย่างไร อย่าลืมนะครับ ความรักไม่มีคู่ไหนครับที่คบกันแล้วไม่มีอะไรกันเพราะฉะนั้นมันเป็นส่วนสำคัญมันเป็นการสร้างความสุขให้กับครอบครัวมันเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ถ้าวันนี้ เรามีข้อบกพร่องตรงนั้นแล้วเราไม่เคยแก้ไขมีเคสหนึ่งซึ่งผมเคยคุยกันไปนานแล้วเคสนั้นบอกว่าหนูดีหมดทุกอย่างเลยเขาก็บอกแบบนี้แหละเขาบอกว่าเราดีเกินไปสามีก็เลยไปมีคนอื่นแล้วเขาก็บอกว่าสามีอ่ะรสนิยมคือติดเซ็กแต่หนูให้เขาไม่ได้เห็นไหมครับเห็นข้อบกพร่องหรือยังว่ามันมีข้อบกพร่องแค่จุดนี้จุดเดียวนี่แหละที่มันทำให้ครอบครัวมันเปลี่ยนไปแล้วก็จุดนี้เป็นจุดที่มันสำคัญมากๆไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายถ้าผู้ชายที่คบกันแล้วแล้วก็มีความรู้สึกมีความต้องการแต่ไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการเนี่ยร่างกายมันจะหลั่งสารมันจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดมันจะทำให้เรารู้สึกว่ากระวนกระวายทำอะไรก็ไม่ถูกใจไปหมดผู้หญิงก็เป็นเช่นกันผู้หญิงถ้าเกิดว่ามีความต้องการแล้วไม่ได้มันก็จะมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นเหมือนกันคล้ายๆกับตอนที่เราเป็นเมนนั่นแหละตอนที่ผู้หญิงเป็นเมนลักษณะจะคล้ายๆกันผู้ชายก็จะเป็นคล้ายๆกันแต่เป็นเป็นช่วงแบบนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้ามีความสัมพันธ์ไม่ดีเกิดขึ้นในครอบครัวลองมองย้อนกลับไปในรายละเอียดตรงนี้ดูว่าเรามีข้อบกพร่องตรงนี้ไหมโอเคถ้าข้อตรงนี้เราดีเรา perfect แล้วโอ้โหให้คะแนนตัวเองหนึ่งถึงสิบเราให้ตัวเองเต็มสิบเราไปมองข้ออื่นต่อครับแต่ถ้าเกิดว่าข้อนี้เราให้คะแนนตัวเองสามให้ตัวเองสองให้ตัวเองห้าให้พิจารณาครับแล้วก็พัฒนาตัวเองครับเรียนรู้ทุกวันนี้ Google บอกเราได้ทุกเรื่อง Google เนี่ยแทบจะเป็นอาจารย์กับทุกๆคนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนรู้ได้ เรียนรู้ได้ถ้าข้อนี้ดีแล้วเปลี่ยนแปลงแล้วแก้ไขแล้วดีแล้วไปมองข้ออื่นครับเราปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยให้ตัวเองอ้วนไปไหมปล่อยให้ตัวเองหน้าดำคร่ำเครียดไปหรือเปล่าดูแลตัวเองทำให้ตัวเองดูดีขึ้นเข้าคลินิกเสริมความงามเสริมความหล่อก็ว่ากันไปพอผ่านข้อนี้ไปแล้วเราพัฒนาตัวเองในข้อนี้แล้วดีขึ้นแล้วเราลองมองไปอีกข้อหนึ่งสิ ก็คือนิสัยตัวตนของเราที่ผมพูดอยู่บ่อยๆเนี่ยคือการแก้ไขที่นิสัยก่อนเลยเริ่มต้นเสร็จแล้วก็มาแก้ไขลงรายละเอียดลงไปเพราะฉะนั้นสามเรื่องเนี่ยสำคัญเนี่ยหนึ่งคือเรื่องนิสัยใจคอ สองคือเรื่องบุคลิกภาพสามคือเรื่องเซ็กที่มันมีความสำคัญต่อชีวิตคู่มากๆสามข้อนี้ถ้าเรา perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเขายังไปจากชีวิตเราถอยเลยแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้เลยเพราะเขาไม่ได้มีค่าพอที่เราจะอยู่ด้วยเขาไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวเราเราจะไปอยู่ในจุดที่เราไม่มีคุณค่าสุดท้ายแล้วเราพยายามแค่ไหนมันก็มันก็ไม่มีคุณค่าอยู่อย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องไปอยู่ในจุดที่เรามีคุณค่าคนที่ไปอยู่กับคนที่เขามองเห็นคุณค่าในตัวเรานะครับ